ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีหารือคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสงคราม ครั้งที่ 2 ประจำปี 2564 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ครับ นายเพียรทองโพหัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี รับผิดชอบเขตตรวจราชการที่ 4 ร่วมหารือคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสงคราม ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ Zoom Meeting ระหว่างห้องประชุมศูนย์บริการประชาชนสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี และห้องประชุมอัมพวาชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อชี้แจงในที่ประชุมได้รับทราบในการดำเนินงานของคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสงครามที่ผ่านมาโดยได้ลงพื้นที่สอดส่องและได้มีการเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติม 2 หน่วยงาน คือแขวงทางหลวงชนบทจังหวัดสมุทรสงคราม และแขวงทางหลวงจังหวัดสมุทรสงคราม ซึ่งที่ประชุมได้สอบถามความคืบหน้าการดำเนินการ โดยผู้แทนทั้ง2หน่วยงานได้ชี้แจงต่อที่ประชุม และจะเร่งรัดการดำเนินงานให้เสร็จเรียบร้อย และส่งมอบเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์โดยเร็วที่สุด ตามกรอบที่ได้หารือกับผู้รับจ้างซึ่งสาเหตุที่ล่าช้าเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งทำให้ขาดแคลนแรงงานก่อสร้างไปช่วงหนึ่ง และรัฐบาลก็ได้มีมาตรการผ่อนปรนแก่ผู้รับจ้างสำหรับปัญหาอุปสรรคนั้นเกิดจากการดำเนินงานอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด -19 ซึ่งประธานได้มอบหมายให้คณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดสมุทรสงคราม ติดตามความคืบหน้า และช่วยสอดส่องโครงการต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนต่อไปครับ